ว่าอาคารไม่แตกหมดนะ อย่าเพิ่งแตกนะอาคาร เพิ่ง โอ้ตาย ยิ่ง damage แรง โอ้ไม่กี่ เขามันทักมาว่าตอนนี้ แล้วหนึ่ง live stream อยู่นะครับ ก็ stream การต่อสู้อันเดียวนี่แหละ แม่ง stream หลุดบ่อยชิบหาย <laughs> อันนี้มีช่วยแม่งทำลาจี5คาที่ไม่อยู่ในสนามบินโอ้โหสัญญาเสร็จสองอันพร้อมกัน คือมันแปลกประหลาดคือว่าผมสร้างเครื่องบินระเบิดมันครบแล้วทำไมมันเพิ่งเสร็จวะ แล้วจีจีโอ้ย การ stream มันหลุดบ่อยมากสอง เขียนว่า5,000ก็ยังดี แพ็คเริ่มต้นราคา50 บาท เย้ เปิดกล่อง เปิดกล่อง เดียว แม่งหลุด บ่อยมาก แล้วก็แค่นั้นไว้เจอกันนะครับ เจอกัน stream หน้า พอละ แม่ง stream หลุดบ่อยชิบหาย โอเค ก็คงจะไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันละ stream หน้าอาจจะ stream หน้าหรือเปล่า หรือหาวิธีไม่ให้ stream มันหลุดก็พอ โอเค เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมา stream แต่ว่าจะเป็นวัน